สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะคะ ส่งรถ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2016 ให้กับพี่ชาลีนะคะ จาก FC จากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะนะคะวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ส่ง Altis สวยๆนะคะ ไว้ให้พี่ชาลีนะคะ ใช้งาน 1 คันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ส่งรถสไลด์ถึงที่เลยนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะกำลังมองหา Altis สวยๆอยู่นะคะ อยากให้เปิดใจนะคะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะเอมมี่นะมีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ เฉพาะรุ่น Altis เนี่ยประมาณ 30-40 คันเลยในบริษัทนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็3โมงเย็นนะคะ ส่งรถให้กับคุณพี่ชาลีนะคะกำแพงเพชรนะคะจะถึง จุดหมายปลายทางนะคะ ประมาณช่วงหัวค่ำนะคะ ก็ไปทางกำแพงเพชรรอรับรถสวยๆได้เลยนะคะคันนี้ราคา 389,000 บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ ก็กำลังออกจากบริษัทแล้วนะคะ ขอขอบคุณพี่ชาลีมากๆนะคะ ที่ไว้ใจเอมมี่นะคะให้เอมมี่เป็นคนดูแลนะคะเรื่องการออกรถให้กับลูกค้านะคะก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชาลีสวัสดีค่ะ